สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับมาวันนี้ผมนำเมริโอดัสมารีวิวล่าสุดนะครับเนื่องจากว่าผมนำกลับมาติดทีมนะเออนำกลับมาเล่นนะครับได้สองวันแล้วนะครับตัวนี้ผมหลุดทีมไปนานแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะคือ Ranger มันมีตัวเยอะนะครับผมก็พยายามหา combo บ้างหาอะไรบ้างมาเล่นนะครับวนไปวนมานะสุดท้ายเนี่ยนำกลับมาเล่นครับปรากฏว่าเฮ้ยก็ยังเก่งอยู่มากๆนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งนะโคโรโบเจ็ดบาปอ่ะถือว่าสองปีพอดีเป๊ะแล้วนะครับที่เจ็ดบาปมาเป็นโคโรโบกับเกม Line Ranger อ่ะก็เลยนำกลับมารีวิวให้ดูนะอ่าเจ็ดบาปมาเมื่อมิถุนาปีหกสามก็ประมาณสองปีแล้วอ่ะซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยอ่ามาเล่นเกมนี้แล้วก็ชอบในส่วนของโคโรโบนะครับเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็อาจจะไม่ทันเพราะว่ามันสองปีแล้วนะบางคนก็บอกว่าพี่มันมีภาคลูกแล้วนะจะกลับมาเป็นโคโรโบใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะครับอ่าผมใช้คำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับเกม Line Ranger ถ้าทุกอย่างคุยกันลงตัวมีอะไรเป็นพิเศษครับแบบนี้ก็มีโอกาสจะกลับมาได้อ่าอย่างอินุยาชะยาชะฮิเมะอันนี้คือเราเห็นแล้วนะว่ามันก็กลับมาได้นะครับแต่ปีนี้ไม่ใช่แล้วสามโคโรโบปีนี้มันจบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทุกอย่างดีลลงตัวแล้วนะว่าโคโรโบสามเรื่องนะครับของปีนี้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยก็ปีหน้าอ่าปีหน้าก็ไปลุ้นกันนะว่าแบบเอ้ยจะกลับมาไหมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงดีกว่านะครับอ่ะเจ็ดบาปก็ถือว่าเป็นโคโรโบที่เคยเกือบมีเรื่องราวใหญ่โตในอดีตอ่ะใครมาทันยุคนั้นก็น่าจะทันนะครับอ่ะจุดเด่นเมริโอดัสมาดูกันง่ายๆนะครับคือไม่ใช่ตัวเด่น damage อ่าถ้าจะเน้นใช้ damage ก็ต้องเน้นชนะธาตุเจอธาตุน้ำเนี่ยก็ชนะได้อ่ะปล่อยตัวมาเยอะนิดนึงนะครับก็เป็น damage ชนะธาตุนะครับ จุดเด่นของเมริโอดัสก็คือการทำ stun ตัวนี้ครับ damage ทะลุ stun ครับกว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill ห้าวิเออมีความคล้ายคลึงกับอดัมมากแต่อดัมมันเป็นตัวที่ออกมาใหม่อ่ะบน top ตำนานจะใช้อดัมเยอะกว่าเมริโอดัสแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับส่วน skill buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะเกราะเลือดหลบ skill ต้าน skill อ่ะพวกนี้มันเป็นการทับซ้อนได้หมดนะหลบ skill ต้าน skill นะครับแต่ว่ามันนับรวมสูงสุดเนี่ยหลบ skill ต้าน skill ที่เก้าสิบห้าเปอร์ทั้งค่าเกียร์ทั้งค่า buff นะนับรวมหมดเลยนะครับแต่ว่าก็คำนวณสูงสุดแค่นั้นแต่ถ้าเกิดมันเยอะก็แค่เอาไว้หักล้างอ่าเพราะว่า Ranger บางตัวมันมีอ่าลดหลบลดต้านนะครับแค่นั้นเองนะอ่ะ skill นี้ buff หน้าป้อมกว้างสองร้อยเจ็ดสิบจุด cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับอ่าความสามารถ hyper มันเป็นกลุ่มความสามารถที่ใช้ก็ดีนะไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรในกรณีที่ Ranger เนี่ยอาจจะมี skill ป่วนอ่ามี skill ป่วนครับเน้นการปล่อยตัวออกมาป่วนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็จะใช้เป็น ultra ก็ได้นะครับอย่างความสามารถ hyper นี้คือมันก็ยังติดดีนะ ตายแล้วฟื้นครับสุ่มติดแปดสิบเปอร์ติดดีมากอยู่นะครับ Ranger ที่ฟื้นมาก็มีพลังชีวิตเจ็ดสิบเปอร์นะครับก็ถือว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะฉะนั้นตัวนี้เป็น Ranger ที่เลือกใช้ได้ทั้งสองร่างนะครับ อ่าการใส่เกียร์นะครับก็ ถ้าไม่เอา damage คือ damage มันก็จะเน้นเป็นชนะธาตุสมมุติว่าในทีมมี damage ไม้อยู่แล้วนะครับเราอาจจะใส่เกียร์ถึกๆไปเลยก็ได้นะเนื่องจากว่า Ranger ใช้แร่ค่อนข้างจะน้อยอ่า Ranger เป็นตำแหน่งตัวชนใกล้เป๊ะๆนะครับนี่จุดหกสิบห้าเคลื่อนที่ก็ไวนะบางคนจะชอบ Ranger แบบนี้คือต้องแบบเป็นตัวชนใกล้แท้ๆนะครับก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีมากๆอ่าส่วนตัวผมก็ยังชอบนะเลยขุดมาใช้ครับแล้วมันมีเกียร์อันนี้อยู่ด้วยนะอ่ามันก็ยิ่งครับเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Ranger นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบ stage หลักดูนิดนึงอ่าเดี๋ยววันนี้ทำ mini battle นะอ่าถ้าเป็นคลิปรีวิวแล้ว mini battle เนี่ยมันเป็นการทดสอบนะคือผมก็จะไม่ได้แบบใส่เกียร์เหมือนกันนะครับ อ่าแค่ทดสอบว่าแบบเฮ้ย Ranger skill มันยังอ่าติดดีอยู่ไหมนะครับ อ่านี่แร่ธาตุนะครับก็ใช้แร่น้อยนะผมใส่เกียร์ลดแล้วสองจุดก็เหลือประมาณนี้นะครับเนี่ยคือวิ่งเข้ามาแล้วก็ฟันทันทีเนี่ยคือจุดเด่นของเมลิโอดัสนะครับก็คืออ่าเขานะครับออก skill ไล่เวทเป็นตัวที่ไล่เวทไวมากๆนะครับ คือ อ่าห้าวินาทีนะครับถ้าฟันของมันเนี่ยคือฟันปุ๊บก็ stun แล้วก็ stun แม่นยำทุกธาตุอ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบ อ่าแล้วผมใส่เกียร์ออก skill เบิ้ลนะมันก็จะดูได้เปรียบนิดนึงอ่ะเดี๋ยว mini battle กับ Ranger อ่ะลองมาสี่ตัวนะครับ อ่าผลแพ้ชนะผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ เพราะว่าเกียร์มันไม่เหมือนกันแค่ทดสอบดูว่าเฮ้ยมันแบบตีเข้าอยู่ไหม อ่ะเจออดัมเลยครับ อ่าผมยังไม่ได้ทำแบบเต็มนะหลังจากที่มันข้ามเดือนของอดัมมาแล้วนะครับแต่ว่าทำเป็น mini battle ไปแล้วนะครับ ก็ผลออกมาเนี่ยอดัมชนะแต่คลิปนี้ไม่แน่นะเพราะว่าเกียร์ของเมริโอดัสเนี่ยมันออก skill เบิ้ลนะครับถ้ามันออก skill เบิ้ลเยอะๆเนี่ยมันก็มี damage รวมไปด้วยนะซึ่งคู่นี้นะครับถ้า damage เนี่ยอดัม damage เหนือกว่าอดัมถ้าเกิดใครทดสอบใครมีอยู่เนี่ย damage หนักกว่าเมริโอดัสค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าความแม่นของ skill เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นตัวที่แม่นยำ skill เยอะทั้งคู่แต่ว่าตัวอดัมเนี่ยมันไล่เวทช้า กว่ามันจะยิงหมัดออกไปแล้วติด stun เนี่ยไม่เหมือนเมริโอดัส เออคือสมมตินะผมว่านะถ้าสมมติอดัมเนี่ยฟาด skill เร็วเท่าเมริโอดัสแล้วเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้นะครับผมว่าคนจะใช้อีกเยอะมาก เออแต่ตอนนี้คืออ่ามันก็ช่วยทีมได้เยอะนะถึกมากครับอดัมถึกเยอะมากแม่นก็แม่นมากแต่อย่างที่บอกว่าปัญหามีติดแค่นิดเดียวแต่บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ Ranger มันไม่ได้ยืนข้างหน้าสุดนะเนื่องจากว่าอ่าถ้าไล่เวทของอดัมมันช้าไปช้าเลยนะครับเทียบกับเมริโอดัสนี่คนละเรื่องเลยนะ เมริโอดัสนี่วิ่งเข้าตำแหน่งฟาดปุ๊บ stun แม่นทุกท่าครับ นี่ลึกเหมือนกันนะอ่าอดัม buff ด้วยไงคือจุดหนึ่งนะคืออดัม buff นะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แบบว่าใช้ความสามารถ hyper ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าเป็นอดัมเนี่ยความสามารถ hyper เขาจะเป็นการเจาะ สายว่องไวนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะตีสายว่องไวได้โดดเด่นเป็นพิเศษอ่ะดูนะเมริโอดัสตายแล้วฟื้นพึบเลยครับถ้าไม่ตายแล้วฟื้นน่าจะโดนแตกไปแล้วโยนโดนยิงแตกแล้วดูฟ้าผ่าแล้วผลสุดท้ายจะเป็นยังไง อย่างเงี้ยเราต้องดูรายละเอียดเนี่ยผมว่าคู่เนี้ยมันค่อนข้างสูสีกันมากเห็นไหมความเก่าความใหม่ของ Ranger ต่างกันเยอะเลยนะครับประมาณสองปีได้นะครับ นี่แต่ก็ถือว่าแบบเนี้ยเรียกว่ายืนคุยกันได้อ่ะประมาณนี้ดีกว่าเผื่อมีบางคนอยากจะเห็นฉบับเต็มใส่เกียร์เหมือนกันนะผมยังไม่เคยทำนะหลังจากที่หลุด buff เดือนมาแล้วนะครับ อ่าแต่ดำเราก็จะเห็นนะครับว่าบน top ตำนานใช้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่ะต่อมาเจอกับ จระเข้โอ้อันนี้น่าจะชนะได้อ่ะดูที่ดูว่ามันจะชนะได้ไวขนาดไหนอ่ะเพราะว่าเกียร์จระเข้ของผมเนี่ยอ่าช่องกลางเป็นรองเท้านะครับช่องแรกเป็น คาถาคริสต์มาสอ่าคาถาคริสต์มาสรองเท้ารถแร่ครับแล้วก็กระดิ่งอ่าความเปราะบางมันก็จะสูงนะ อ่าแต่ดูนะครับมันจำเป็นจะต้องปล่อยตัวเยอะ damage ไม่ได้หนักถ้าเป็นตัวหนักคือยิงชนะธาตุแบบนี้น่าจะหายเกลี้ยงไปเลยนะ อย่างที่บอกครับเมริโอดัสไม่ได้เด่น damage ถ้าจะเอา damage ต้องเน้นชนะธาตุแล้วก็ต้องปล่อยตัวเยอะ อ่าเนี่ยพลังกับพลังเจอกันมักจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ชนะธาตุแพ้ธาตุมันชัดเจนนะ อ่าเห็นมีคอมเมนต์หลุดมาแบบนิดๆหน่อยๆคือเอาตรงนะผมว่าน่าจะเป็นแบบเชิงเชิงมาแซะนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจคือเขาบอกว่า อ่าทำไมนะครับคิริวนะครับทำไมคิริวถึงชนะอินุยาชะอ่าคิริวเป็นไฟไปชนะอินุยาชะเป็นน้ำไปหาดูคลิปแล้วกันมันเป็นคลิปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์คือคนที่คอมเมนต์น่ะเขารู้อยู่แล้วคนเก่งเขาจะจับรายละเอียดได้ว่าแบบแพ้ชนะกันเพราะอะไร ไปดูคลิปแล้วกันเอาง่ายๆ Ranger มันร่างก็คนละร่างนะครับอ่าร่าง hyper ก็จะปล่อยตัวช้านะครับ ultra ก็ปล่อยตัวไวคิริวตอนนั้นถือว่ายังออกมาใหม่ๆนะครับยัง buff สูงมากนะครับแล้วก็ Ranger เวลหนึ่งร้อยสี่สิบแค่นั้นเองคือคนเล่นเขารู้กันอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่แซะจะไม่รู้นะแซะแบบไม่มีความรู้ด้วยนะ อ่ะอยากรู้ไปหาดูคลิปแล้วกันพิมพ์แค่อินุยาชะเคาะคิริวนะครับเดี๋ยวมีคลิปผมขึ้นมานะครับลองไปดูแล้วกันนะ อ่ะเมื่อกี้ก็ชนะได้ครับถือว่าชนะไวนะเพราะว่าด้วยเกียร์จริงๆเนี่ยเกียร์ค่อนข้างจะมีผลนะครับ อ่าเกียร์ค่อนข้างจะมีผลสูงครับ อ่ะอันนี้คือแพ้ธาตุอ่ะแบบนี้คือโยก็ชนะแน่ๆนะครับโยเหมือนกันนะ โยเปราะบางเอาจริงก็ต้องยอมรับนะว่าโยค่อนข้างจะเปราะบางนะครับโยเปราะบางนะครับ อ่า damage ไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับ แต่ skill ไม่น่าเกลียดความสามารถ hyper ดี นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไปเลือกใช้ตามความชอบแล้วกัน อ่าคือผม อ่าเลือกใช้เป็นเลนตัวเดียว <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่ครับแพ้ธาตุก็คือแพ้ธาตุนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลงน้ำแข็งช่วยให้แล้วกันนะ อ่าดูว่าจะช่วยได้ไหมนะครับ คือแพ้ธาตุก็คือแพ้ธาตุครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันต้องดูครับว่าแบบเฮ้ยมันจะแบบว่าอ่าตีกันไวตีกันตายไวไหมนะครับยืนกันได้นานขนาดไหนนะครับซึ่งโยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า cooldown skill มานานนะครับอ่า cooldown skill นานกว่าจะตี skill แต่ละทีนึงนะครับก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับอ่ะแต่นี้คือดูตรงๆเนี่ย โยไปตีกับอดัมเนี่ยเหมือนอดัมจะยืนนานกว่าเพราะผมบอกแล้วนะว่าอดัมมันค่อนข้างจะถึกมากกว่านะครับแล้วก็ตีก็ค่อนข้างจะหนักกว่านะครับ อ่าแต่เมริโอดัสนะครับก็ยังแม่นยำทุกท่านนะ อ่ะ stun ให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยซิก่อนตาย ฟาดไปเปี้ยงเอาเอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ่ะเอา skill เบิ้ลขึ้นไหม อ่ะดูจะเงียบๆไปนะครับยังเป็นตัวแม่นทุกธาตุนะครับ อ่าอยู่ที่ว่ามันจะแม่นแม่นแบบไหนแม่นแค่ไหนเอ้ยโหนี่ก็ยังยื้อได้ยันฟ้าผ่าดู stun นี่มี stun อ่ะ stun วิงวิงอยู่ข้างในนะดูดีๆนะนี่ครับยังติดอยู่นะครับยังติดแม่นทุกธาตุนะครับ อ่าเพียงแต่ว่าเจอแพ้ธาตุก็จะแม่นลดลงนะครับตามอัตราแต่ก็ยังถือว่าโดนนะถ้าเป็นตัวปกติทั่วไปคือใช้คำว่าแทบจะไม่โดนเลยอ่ะบางทีแบบโอ้โดนแค่แบบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม Ranger อันนี้คือยื้อได้ยันฟ้าผ่าเห็นไหม วายโยนะครับ cooldown skill มานานครับ นี่ก็ยังถือว่ายังยังถึกอยู่ครับยังไวล่าอยู่นะสำหรับตัว เมริโอดัสนะครับอ่ะสุดท้ายอันนี้ทดสอบเป็นอ่ะผมคัดมืดมานะครับก็แน่นอนเวลาทดสอบนะทดสอบ skill นะครับว่าแบบเฮ้ยยิงแม่นไหมยิงโดนหรือเปล่านะครับ คือทำไมเบสบอลเอามาทดสอบเยอะเพราะว่าเบสบอลเนี่ยมันเป็นตัวที่มี damage อ่า skill buff ครบเครื่องมี damage นะครับแล้วก็ผมปั้น max ผมก็เลยจับมารีวิวในตำแหน่งของแสงและมืดค่อนข้างจะเยอะ อ่าประมาณนี้ คืออีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าจะมีทดสอบก็จะเป็นอาม่าแต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันไงอาม่าผมมีตัวเดียวนะครับก็คือ ไอ ดี หลักอ่าบางทีมันต้องดูด้วยไงว่าแบบอ่ารีวิวตัวไหนที่ ไอ ดี ไหนเออแล้วมีตัวมาทดสอบอยู่ที่ ไอ ดี ไหนประมาณนี้ อ่านี่อย่างเนี้ยมูนเบสบอลครับรู้กันอยู่แล้วครับใครติดตามดูคลิปเนี่ยว่าแบบ buff มาระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ เหมือนกับบราวไมโกนคือถ้าเกิดใครมีเขาจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเดิมมันไม่ใช่นะอย่าง battle เนี่ยไปดู battle เก่าๆก็ได้นะครับ battle มูนนี่คือมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเอามันมาแกงทำไมนะครับ นี่พอสุดท้าย buff ปุ๊บนะครับ โอ้โหหงายกันหมดแต่แต่ก็ยังคือด้วยความที่ว่ามันเป็นแสงมืดนะผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าพอมันเป็นแสงมืดปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเน้นนิดนึงการจะปั้น max เนี่ยมันต้องแบกทีมเยอะสักนิดนึง ถามว่ามันเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นเยอะนะครับเช่นเดียวกับบาวมายากลอ่าไม่ได้ไม่ได้เก่งมากๆมาตั้งแต่แรกนะครับ อ่ามันมีการ buff ขึ้นมานะครับ Ranger ก็จะมีความถึกเป็นพิเศษนะครับ skill ก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวเกมนะผมไม่สามารถรู้ได้นะครับ ไม่ได้ feedback ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของตัวเกมที่แบบเอ่อเขาอาจจะแบบมีการทดสอบ หรืออาจจะไปชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการปรับมีอะไรขึ้นมานะครับเพราะถือว่าเป็น Ranger ของตัวเกมนะอ่า Ranger ตัวปกติกับแสงมืดถือว่าเป็น Ranger ของตัวเกมนะที่เขาจะ ทำออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อ่าเมริโอดัสไม่มีอมตะนะครับซึ่งเบสบอลเนี่ย อ่ะประมาณนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยถือว่าสูสีกันมากๆนะครับถือว่าเป็นธาตุเสมอนะธาตุปกติเจอแสงมืดนะครับอ่ะลองเล่น พี วี พี กันดูนะครับ อ่าว่าเล่นเป็นทีมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าถ้ามีทั้งอดัมแล้วก็มีเมริโอดัสอย่างเช่น ไอ ดี หกของผมใช้ทั้งคู่ครับผมยังไม่หลุดทีมนะยังไม่อยากจะเอาออกนะครับเนื่องจากว่า อ่าตัวไม้อ่ะส่วนใหญ่คนจะบ่นเรื่องของธาตุครับคือไม้เนี่ยมันใช้ดีหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าไม่ว่าเราจะไปเจอทีมไหนนะครับ เนี่ยอย่างลีกที่สูงขึ้นอย่างนี้นะครับก็ต้องเจอจระเข้นะครับจระเข้มันเป็น combo แร่หนืดนะครับอ่าหรือนะครับไปเจอดาวินชีอ่าเราก็ก็จะเจอเยอะนะครับหรือถ้าเกิดตัวหนืดอ่าตัวหนืดก็จะเป็นซัลลี่เห็ดพิษอย่างนี้นะครับอ่าหรือบางคนต้องการตัวป่วนก็บราวตัวตลกแบบเนี้ยคือมันเป็นตัวน้ำพื้นฐานที่แบบเฮ้ยใช้ดีนะ อ่าใช้ดีแล้วคนก็ยังใช้กันเยอะฉะนั้นเนี่ยตัวไม้มันก็เลยใช้งานได้ดีเป็นพิเศษครับส่วนตัวไฟเนี่ยหลายคนบ่นเอาตรงๆนะไฟที่มันโหดๆเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสายพลัง อ่าอย่างคิริวผมว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับโดรอนโจก็ยังเก่งอยู่นะครับนัตสึนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเออนัตสึตีโยแตกกระจุยเลยครับอาจจะยังไม่ได้รีวิวล่าสุดนะเผื่อตัวเกมมี buff ผมยังไม่ได้ไปดูข้อมูลนะครับ เนี่ยแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าแบบอ่าอย่างนัตสึอย่างนี้นะครับอ่าโดรอนโจนะครับคิริวอ่าพวกนี้มันเป็นสายพลังไม่ได้เด่น damage แต่ถ้าเกิดชนะธาตุปล่อยตัวมาเยอะนิดนึง ทำ damage ได้ดีนะครับยังเป็นตัวที่เก่งนะไม่ใช่ว่าไฟจะมีแต่ตัวกระจอกนะครับคือเอาง่ายๆนะครับไหวพริบกับว่องไว Ranger ส่วนใหญ่ออกมายังไงก็ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับต้องพึ่งตำแหน่งยืนการใส่เกียร์อะไรต่างๆนะครับถึงจะช่วยได้นะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย มันมันก็ต้องดูนะครับอ่าดู Ranger นะครับ ว่ามันไปเจอกับอะไรนะครับคือพอ Ranger มันเปราะบางปุ๊บเนี่ย มันอาจจะโดนยิงตายง่ายๆอย่างสมมุติไฟไหวพริบไฟว่องไวนะครับเจอแค่แชมเปญยิงอย่างนี้นะอาจจะตายได้อยู่เหมือนกันนะอาจจะแชมเปญก็มันโดน nerf ไปสุดแล้ว damage ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นแบบเน้นโดนกระเด็นอย่างเดียว อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะดูนะครับมึนกันตลอดครับโอ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามมีอดัม อ่ะก็สูสีได้เพราะว่าเมื่อกี้เราลองตีกันดูแล้วนะครับว่ามันสูสีได้ครับแล้วดูทำนี่ดาวินชีนะครับเนี่ยอย่างที่บอกดาวินชีเมื่อกี้เห็นแบบว่าน่าจะ max นะอย่างเงี้ยเมดิโอดัสผมก็อาจจะช่วยเก็บกวาดได้ นะครับ อ่าเรื่องของธาตุสำคัญนะอย่างที่บอกผมก็เลยแบบไม้เนี่ยมันใช้ง่ายที่สุดนะครับไฟใช้ยากแค่นั้นเองเพราะว่าน้ำเยอะ อ่าถ้าออกมาเป็นว่องไวไหวพริบก็จะเปราะบางครับด้วยตำแหน่ง Ranger ด้วยนะคือตัวเกมเนี่ยหลังๆคือมันเห็นชัดเลยครับว่าพวกว่องไวที่แบบเฮ้ยโดดเด่นสักนิดนึงก็จับมายืนกลุ่มข้างหน้าซะเลยนะครับ เออไม่กลัวมันตายไวหรือไงนะครับประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ ตัวน้ำมันก็เลยเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้ำป่วนแล้วมากกว่าเพราะว่าไฟมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเรื่องธาตุมันก็เป็นประมาณนี้นะ คือด้วย Ranger ผมไม่รู้นะหลักการของตัวเกมครับว่าเขามองอะไรยังไงของเขานะเออมันก็เลยแบบว่า โอ้ยทีมนี้หนีสู้ไม่ได้ครับอ่านี่ผมเพิ่งรีวิวไปใครอยากได้เทคนิคพิเศษต้องไปดูคลิปนะครับว่าเจอหนอนแสงอ่าผมใช้คำว่าเป็นทางเลือกนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันเห็นผลดีแต่ก็บอกไปแล้วว่า อันนี้หูเวลแล้วก็สิอันน่าจะได้เพราะตัวอื่นเปราะๆเยอะนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าสมมุติแบบบางคนไม่มี Ranger นะครับในการโจมตีแนวหลังไม่มีตัวยิงลึกๆนะครับ เจอหนอนแสงสร้างกลุ่มนิดเดียวเนี่ยโอ้ข้างหน้าแตกหมดเลยสายพลังโดนยิงกระจุยกระจายนะครับอันฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องไปดูคลิปเออถือว่าเป็นทางเลือกนะที่แบบเฮ้ยมันช่วยจัดการได้ได้ชัดเจนจริงๆ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยเนี่ยกำจัดออกไปได้บ้างก็ยังดีนะเออยังดีกว่าแบบโอ้โหปล่อยมันสร้างกลุ่มนะครับปล่อยมันอ่ายิง skill ใบ้นะครับปล่อยมันยิง cri นะครับซึ่งมัน cri พลังนี่คือแบบโอ้โหกระจุยจริงๆ อ่านี่ดูครับ เมริโอดัส เอาหายอ่ะติดติดติดโอเคนี่ นะครับ โอ้โหต้องคือสำคัญหลักการสำคัญเนี่ยของเกมนี้นะ Ranger นะครับที่ยืนในกลุ่มหลังๆเนี่ยของศัตรูเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวเก็บกวาดตัวยิงไปถึงนะครับอ่าหรือแบบเนี่ยเปลี่ยนร่างเงี้ยเนี่ยเรามี gem ม่วงนะแม่นทุกท่านครับแล้วก็ลึกมากข้ามหลังนะครับคือถ้าไม่มีเนี่ยมันจะเหนื่อยมากจริงๆนะในการไปต่อสู้กับทีมพวกนี้เพราะว่าทีมที่เขาแบบว่าโหดมากๆเนี่ยมันจะเป็น Ranger ที่ยืนในกลุ่มข้างหลังแล้วแบบพอยิงไปไม่ถึงนะครับป่วนไปไม่ถึงเนี่ยมันสร้างกลุ่มได้สร้างกลุ่มได้ออก skill อยู่เรื่อยๆครับโอ้โหแพ้นะ คือเราจะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะมี Ranger จิ๊กซอว์อีกหลายตัวที่แบบว่าเฮ้ยต้องการที่จะมีอยู่ในทีมนะอย่างที่บอกอย่างน้อยก็คือเกมเล่นเองนะครับสำคัญสุด อ่าเพราะว่าเกมเล่นเองเนี่ยมันแบบอ่าเราจะชนะง่ายกว่าเพราะบางทีเกมตั้งรับก็แบบเออไม่ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ อ่ะอย่างเงี้ยผมจะไม่สู้นะครับสู้ไม่ได้นะ ยอมแพ้ครับ เออเพราะว่าเกียร์นะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเกียร์ด้วยนะครับเกียร์ช่องกลางของผมว่าไม่ได้มีอะไรมาก อ่าอย่างนี้โอเคเวลร้อยสี่สิบอันนี้มีตัวเปราะอยู่ อันนี้ลองดูแต่นี่ก็ไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะ มาลองดูครับรอบสุดท้าย อ่าว่าการที่ผมเนี่ยจับเมริโอดัสนะครับ แล้วก็คืนเกียร์ออก skill เบิลให้มันอ่าเดิมเนี่ยเกียร์ออก skill เบิลนะครับเอาไปใส่อ่าเอลซ่าครับอ่าตอนนี้คืน คืนคืนละ ไอเอลซ่าใช้คาถาคริสต์มาสไปก็พอนะครับ นี่แบบนี้นะ คือ Ranger ตัวเก่าเอาว่ากันตรงๆนะ Ranger ตัวเก่าหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวปกตินะครับโคโรโบ Ranger นะครับหรือว่าแสงมืดมันก็มีตัวเก่งๆเยอะนะครับที่แบบว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนทีมก็ได้นะถ้าเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เติมเยอะหรือไม่ได้เติมเลยนะครับอาจจะแบบเล่นอยู่แค่เอาประมาณเพชรหนึ่งอย่าง ไอ ดี ห้าอย่างเงี้ยของผมเนี่ยตัวเก่าเยอะมากนะครับ อ่าก็จบเพชรหนึ่งแบบสบายๆนะครับอ่าอยู่ที่ว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะ แต่ส่วนใหญ่ตั้งรับก็จะแบบว่าตั้งรับเพชรสามต้นๆนะครับอ่าเล่นเองนิดหน่อยก็เพชรสองเพชรหนึ่งนะคือลีกมันแบบว่าคะแนนมันไม่ห่างกันมากนะครับ อ่ามาตะนิดนึงเพราะว่าข้างหลังข้างหลังเขาแบบอย่างเงี้ยน่ากลัวนะ ถ้าข้างหลังเขาแบบสร้างกลุ่มได้เยอะมากแบบนี้นะครับถือว่า มีความเสี่ยง สูงปรี๊ดเลย ที่จะแพ้นะครับ อ่าแบบนี้คือวิธีแก้อาจจะมีส่วนหนึ่งก็คือแบบนี้ อ่าก็คือ ทำลายกลุ่มมันก็เลย นะครับเอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่รู้จะได้ไหม อ่าได้นี่ควันขึ้นไปเพียบเลย เนี่ยอันนี้คือท่าไม้ตายสูงสุดนะแต่ต้องระวังครับคือส่วนใหญ่จะบอกว่าแบบพัดไปแล้วอ่ามักจะโดนอมตะนะครับมันจะเป็นอัลกอริทึมสองแบบคือหนึ่งเป็นอัลกอริทึมปกตินะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือ Ranger ในตำแหน่งตัวชนใกล้เราอาจจะวิ่งไปกดดันยิ่งวิ่งไปกดดัน bot มันจะตอบสนองโดย เอ ไอ นะครับมันอาจจะโดนมันอาจจะ buff อมตะขึ้นมานะครับหรือนะครับเล่นยื้อไปก่อนจนแบบมันใช้อมตะไปแล้วอะ เออแบบนี้นะครับ แต่บางคนมาถึงก็อาจจะแบบเริ่มปุ๊บก็อัดป้อมปั๊บนะครับ ยุคนี้ผมว่านะ เล่นยื้อไปก่อนจะสนุกกว่านะครับ คือเกมนั่นเองมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เกมตั้งรับก็เรื่องของเกมตั้งรับไป อ้าวโอเควันนี้นะครับก็นำกลับมารีวิวประมาณนี้เมริโอดัสตามที่เห็นนะ อ่า Ranger นะครับอย่างที่บอกว่าบางที Ranger อาจจะแบบว่าไม่เก่งเลยนะครับหรือว่ากลางๆหรือเก่งประมาณหนึ่งนะครับสิ่งที่ช่วยมันได้ก็คือเกียร์นะครับเกียร์นี่ค่อนข้างจะยกระดับ Ranger ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพวกเกียร์ที่มีค่าพิเศษสักนิดนึงอ่ะอย่างเดือนนี้ก็มีนะครับก็คืออ่าเกียร์ปล่อยตัวไวนะครับอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอัตราการใช้ skill ครั้งก็คือออก skill เบิ้ลอ่า Ranger ก็จะออก skill เบิ้ลอยู่ตลอดนะครับอ่ายิ่งถ้าเกิดมันออกเป็น skill หลักที่เราต้องการเนี่ย Ranger มันก็จะเจ๋งมากขึ้นนะครับอ่าอย่างเมื่อกี้นะครับเจอกับอดัมนะครับโอ้ก็สู้ได้นานขึ้นนะ นี่ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกหลักการพื้นฐานนะครับเก็บ ruby เก็บตั๋วกาชาให้ได้เยอะตั๋วกาชาในเกมแจกเยอะมากตั๋วเปิดได้ Ranger ไวเท่าไหร่นะครับ ruby ก็ไปลุ้นเกียร์นะแล้วก็เปิดหาเกียร์มาสะสมนะครับอ่ะซึ่งวันนี้ประมาณนี้ อ่าเมลิโอดัสยังเก่งอยู่ครับในในระดับของมันผมใช้คำนี้ในระดับของมันในความพอใจของของตัวเมลิโอดัสเนี่ยผมมองว่าก็ยังสูงมากๆอ่าแต่อย่างที่บอกว่าถ้าแบบอยู่ลีกสูงจริงนะครับ Ranger max เกินสิบตัวหรือเป็นลีกสูงมากๆบน top ตำนานเขาอาจจะไม่ใช้เพราะว่า มันอาจจะไม่ดีพอในตำแหน่งตอนนั้นนะแต่ผมเนี่ยลีก Master นะครับ Master สาม Master สองผมมองว่ายังเก่งอยู่มากๆอ่าโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ